เอาละครับน้อง i5 9400F ตัวพอใช้หน้าตาแบบนี้ มีรอยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ นอกตรงกลางเนี่ย สวย นอกนั้นสวยหมด การใช้งานเหมือนตัวสวยเป๊ะ ใช้ได้ดีเหมือนกัน อุณหภูมิดีเสถียร ไม่แตกต่าง แค่น้องมีรอยที่หน้ากระดอง เนี่ย รอยตามมุมนิดหน่อย กลายเป็นตัวพอใช้เลย สงสารที่เป่งเลย ลดราคาเลย ไป แพ็ค แถมฟรี อันนี้ เพราะจะเลิกขายแล้ว จะเอาพื้นที่ไปวางอย่างอื่น ต้องการพื้นที่วางอย่างอื่น ถ้าใครแชร์ เหมือนเดิมคลิปที่แล้ว 10 หลอดใช่ไหม อันนี้เพิ่มเป็น 15 หลอดแล้ว 15 ลิงก์ ใครแชร์เอาไปลิงก์ละหลอด ต้องมี 15 ลิงก์นะ แชร์มาใต้ เอาคลิปผมไปแชร์บน Facebook และโพสต์ลิงก์ที่แชร์บน Facebook บน YouTube ของคลิปนั้น ประมาณนี้ครับ เป้าหมายเพื่อให้คนเห็น คลิปวิดีโอการเทสสินค้าของทาง Gling-Computer มากขึ้น นี่คือเป้าหมาย จุดประสงค์ เพื่อให้คนเห็น Gling-Computer มากขึ้นและ โละซิลิโคนสีทองนี้ออกหลอดเริ่ม ใช้ไม่หมดโคตรยาโคตรเยอะ ไม่ใช่เยอะธรรมดานะบอกเลยนะ หลอดหนึ่งให้บีบใช้บีบใช้บีบใช้บีบเล่นบีบใช้ยังไม่หมดเลย ถ้าเอาปล่อยออกหมดเงี้ยจะมีที่วางของเพิ่มขึ้น เอามาวางการ์ดจอมาวางอะไรเพิ่มขึ้น เฮ้ยใครกดออน ยังแพ็คอยู่เลยอย่าบอกนะมารับแล้วอ่ะ ไม่ทันแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่น่าใช่ อะไรจะไวปานนั้น ก็ไวเกิน นี่นุ่มๆ บุนุ่มๆลงไป บุนุ่มๆลงไป นี่ ส่วนนี้ก็คือ CPU i5 9400F ตัว Medium หรือพอใช้ที่ใช้ดี เป็นไง ชื่อสวยไหม พอใช้ที่ใช้ดีก็คือ CPU นี้ ส่วนนี้คือโฟมที่หักเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีหลายคลิปแล้วเนี่ย มีคลิปที่ไม่ได้ถ่ายก็มีนะมาหักยังไม่หมดเลย ผมไม่ได้ถ่ายสินค้าทุกชิ้นนะครับ ตอนแพ็คต้องแจ้งก่อนเลยไม่ไหว ถ้าถ่ายทุกคลิปลอง ผมเนี่ยน็อกก่อน ถ่ายเสร็จต้องไปเอาลง YouTube ด้วยนะเนี่ย นี่ แล้วก็แถมฟรีนี่ไป อยู่ไหนหลอดนี้แถมฟรี ห่อให้ด้วยอ่ะ ถ้าคุณลูกค้า เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมแกะซิลิโคนมาเล่นนะครับ บีบเล่น บีบเล่นๆ ลองบีบใส่ไอ้นี่ก็ได้ ใบที่มันอุ้มน้ำที่น้ำมันจะไหลอยู่บนใบนั้น แล้วก็ไม่ไหลไปไหนเขาเรียกใบบัวหรือใบอะไรวะ ใบอะไรวะ ใบบอน ใบกระท่อม ใบอะไรสักอย่างนึงอ่ะ เอาซิลิโคนทองไปบีบแล้วถ่ายคลิปลง YouTube ดูเผื่อคนดูเยอะ อยากรู้เหมือนกันมันจะเป็นยังไงวะ บีบซิลิโคนทองลงไปบนใบบัว น่าลองที่เป่งเลย ไม่มีใครทำเลย ถ้าบีบลงน้ำมันจะเป็นยังไงวะ ถ้าใครได้ไปฝากลองดูนะ เนี่ย บีบซิลิโคนทองลงน้ำ ลงโซดา แต่อย่ากินนะ ไม่ใช่ให้กิน ให้บีบเฉยๆ กินเป็นเรื่องนะ ไม่เกี่ยวกับผมนะ ผมไม่ได้ ชี้โพงนะ ผมให้บีบดูว่า มันจะแตกตัวอยู่บนน้ำเปล่าไหม บนโซดามันจะลอยหรือมันจะจม อยู่บนใบบัวเนี่ย มันจะติดใบบัวหรือมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาเหมือนน้ำ เริ่มเอาของใช้งานมาเล่นแล้ว จริงๆเป็นของใช้งานได้นะ เอามาเล่นแล้ว มันเยอะอะ ไม่มีที่วางของโละเลย มีผู้ติดตามที่เป็นเจ้าประจำอยู่แล้วแหละ ที่ชอบดูช่องผม ผมจำได้นะแต่ละคนน่ะ ช่วย <laughs> ที แชร์ เอามันไปเล่นที นะ แล้วก็ฝากผู้ติดตามที่ จะพูดคุยกันประจำ ฝาก RTX 4080 ด้วยใช้ดีจริง สงสารน้อง อยากให้น้องได้ออกไปโลดแล่นในปัตตภี ฝากที คิดไอ้นี่ก็ได้นะ คิดค่าช่วยขายมาก็ได้อะ เท่าไหร่ก็ว่ามา สงสารอุปกรณ์อ่ะ เขาควรถูกใช้งานอย่างคุ้มค่า แต่ละชิ้นเนี่ย ควรถูกใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพของเขา และดูแลเขาอย่างดี ของมันจะมีคุณค่าเมื่อมีคนใช้มัน อย่างดี ต้องเรียกว่าอย่างดี ไม่ใช่แบบใช้ มันก็ไม่ผิด ถ้าจะเอา 4080 ไปเล่น ไปทำ Word ก็ไม่ผิด หรือเล่น .a แต่เดี๋ยวนี้ .a ก็พัฒนาแล้ว ไม่ผิด แต่ถ้าจะให้แบบว่าคุ้มค่าจริงๆก็ตามสเปคที่เขาให้มาให้เต็มสูบ หรือเกิน 50% ผมมองว่าถ้าเกิน 50% ก็คือเยี่ยมแล้วน้องได้ทำหน้าที่แล้วนั่นแหละ การมีหน้าที่ก็คือชีวิตมีเป้าหมายแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยตามนี้ที่ผมบ่นพร่ำๆบ่นๆเนี่ยนะสวัสดีจ้ะ